Hello everybody, welcome back to my video clip with teacher Fern สโรชาสถิตย์ที่ For this video, we are going to learn on the student book Unit 2 Hopes and Dream topic Let's Read on page 18 and 19. For this video, we gonna learn about phonics. สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะในหนังสือเรียนบทที่ 2 หัวข้อ Let's Read หน้าที่ 18 แล้วก็หน้าที่ 19 และวิดีโอนี้นะคะเราก็จะเปิดกันด้วยเรื่องของการเรียน phonics นั่นเองค่ะ ว่าวันนี้นะคะจะเป็นเสียงอะไร Everybody please open your book on page 18. Please open your book on page 18. วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเสียง PH แล้วก็ WH นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทั้งสองเสียงนี้เนี่ยจะออกเสียงว่ายังไง แล้วพอมันไปอยู่ในคำศัพท์เนี่ยมันจะมีเสียงคำศัพท์ว่ายังไงบ้างนะคะ Let's go.
Page 18. Let's read. A. Listen, point, and say.
PH. F. Photo. Phone. Dolphin. WH. W. Whale. White. Whistle.
โอเคนะคะ ทั้งสองเสียงนี้เนี่ยเป็นไงคะ มีความแตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมลูก แต่มันก็ลงท้ายตัว h เหมือนกัน ซึ่งตัว h เสียงของเขาเนี่ยจะมีเสียง h เหมือนเราเหนื่อยหรือแบบ h หนูอีกแล้วเหรอแม่ <laughs> แบบนี้แบบ h แบบนี้แต่ว่าไม่ได้แบบ h แรงนะลูกแบบ h เบาๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าง ph เนี่ยมันจะเป็นเสียง f f ส่วน wh จะเป็นเสียง w w นะคะ หนูสังเกตดีๆนะ หนูไปฟังเสียงอีกรอบหนึ่งก็ได้ มันจะมีความ h เบาๆนะคะ เวลาเราพูด อ่ะ มาดูเสียงในคำศัพท์กันเลยดีกว่า ภาพแรกค่ะ รูปแรกก็คือรูปภาพใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษคือ photo photo นะคะ ก็คือรูปภาพใช่ไหมนะคะคำที่สองค่ะ phone phone แปลว่าอะไรคะเนี่ย phone โทรศัพท์นั่นเองนะคะคำที่สามค่ะ dolphin dolphin แปลว่าโลมานะคะ ต่อมาค่ะ WH บ้างนะคะ well Whale คือวาฬนะคะวาฬและคำต่อมาค่ะ white white คือสีอะไรคะ สีขาว และคำสุดท้ายค่ะ whistle whistle ก็คือนกหวีดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคำนี้เนี่ย ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่านกหวีดก็ได้ การเป่านกหวีดก็ได้ หรือการผิวปากก็ได้นะคะ แต่ถ้าแปลให้มันเป็น verb เป็นคำกริยานะคะ จะแปลว่าผิวปากก็ได้นะลูก ผิวปากแบบที่ผู้ใหญ่ชอบทำแบบมีเสียงออกมา เพื่อนเราบางคนก็ทำได้นะ ครูเคยเห็นอยู่เวลาอยู่ในโรงเรียนนะคะ บางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะคะ หรือจะแปลว่าเป่านกหวีดก็ได้นะคะ เหมือนกันเลยเนาะ ต่างกันแค่เป็นคำนามหรือคำกริยานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนะคะ ว่าเสียงพวกนี้พอแบบไปอยู่รวมๆกันหลายๆคำเข้าอ่ะ มันจะเป็นเสียงยังไงบ้างนะคะ
Page 18. B. Listen, point, and chant. Whales and dolphins.
Whales and dolphins, dolphins and whales. Whales whistle. Listen to the whales. Photograph the dolphins. Photograph the whales. Whales and dolphins, dolphins and whales. Whistle to the dolphins. Listen to the whales. Photograph the waves on the dolphin's tail. White waves on the dolphin's tail. Whales and dolphins, dolphins and whales. Whales and dolphins, dolphins and whales. Whales whistle, listen to the whales. Photograph the dolphins, photograph the whales. Whales and dolphins, dolphins and whales. Whistle to the dolphins, listen to the whales. Photograph the waves on the dolphin's tail. White waves on the dolphin's tail. Whales and dolphins, dolphins and whales.
เอาหมอนไหมคะ <laughs> รอบนี้เอาหมอนด้วยไหมลูกกำลังเพลินเลยโหนะเป็นเพลงกล่อมได้ดีเลยนะคะเพลงนี้ Whales and Dolphin ก็คือเพลง วาฬและโลมาใช่ไหมคะ เขาก็จะพูดถึงว่าอะไรคะเนี่ย ไปถ่ายรูปใช่ปะ photograph นะคะ เป็น verb แปลว่าถ่ายรูปนะ ไปถ่ายรูปโลมา ไปถ่ายรูปวาฬใช่ไหมนะ ไปถ่ายอะไรอีก ไปถ่ายคลื่นที่อยู่บริเวณไหนหางของโลมาใช่ไหมคะ ทำผิวปากเหมือนเสียงโลมานะคะ ฟังเสียงวาฬเนาะนะคะ หนูเห็นเสียงไหมลูก f w นะคะ ฝึกดูเนาะ ฝึกดูนะคะ ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปใช่ไหมคะ เราต้องฝึกเราถึงจะทำได้นะคะ ฝึกบ่อยๆ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร Listen and read along ให้เราฟังแล้วเราก็อ่านด้วยใช่ไหมคะ เอ๊ะจะเป็นเรื่องของใครคะเนี่ย News from Hawaii New แปลว่าใหม่ แต่ new ไปเติม s ไม่ได้แปลว่าใหม่อีกต่อไปแล้ว มันแปลว่าข่าวนะคะ แปลว่าข่าวจากฮาวายนะคะ เป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Page 19. C. Listen and read along. Meet Anna and Terry from Hawaii.
Aloha! My name is Anna. My sister and I live in Hawaii. I'm a volunteer at an aquarium. I like to watch the dolphins. They spin and flip in the air. Each one has its own whistle sound. I want to teach people about these beautiful creatures. My sister Terry is a volunteer at the aquarium too. She wants to be a photographer. She wants to take photos of the white whales. They swim from Canada to Hawaii in winter.
ครูพยายามจะขีดเส้นใต้ตามเสียงของใน soundtrack แต่มันดันช้ากว่าเสียงเด็กๆไม่ต้องงงนะคะ เด็กๆไม่ต้องงง เดี๋ยวครูเฟิร์นอ่านให้เราฟังอีกรอบนึงครูเฟิร์นลบเลยแล้วกัน ไม่ได้ช่วยเลย อยากจะช่วยเด็กๆนะ แต่กลายเป็นว่าเอางงก็ไปใหญ่เลยนะคะซูมเข้ามาเลย มาดูในช่องตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคนะ ดูค่ะเด็กๆเฟิร์นขอใส่กัน Meet Anna and Terry from Hawaii ก็คือพบกับ Anna แล้วก็ Terry นะคะ จากไหนคะเนี่ย จากฮาวายนะคะ เขาบอก Aloha My name is Anna ใช่ไหมคะ Aloha My name is Anna นะคะ เขาชื่ออะไรคะ ฉันชื่อแอนนา Aloha แปลว่าสวัสดีนะคะ ครั้งที่แล้วจำได้ไหมลูก ใน unit ที่1เนี่ย คำว่าสวัสดีเนี่ย คือคำว่าอะไรคะ Hola ใช่ปะ Hola วันนี้จากฮาวายก็เลยเป็น Aloha นะคะ Aloha ก็คือสวัสดีเหมือนคำว่า hello นี่แหละนะคะ สวัสดีฉันชื่อแอนนา My sister and I live in Hawaii My sister and I live in Hawaii พี่สาวของฉัน ขอดูก่อน พี่สาว น่าจะพี่สาวแหละ นะคะ พี่สาวแล้วก็ฉันเนี่ย อาศัยอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่ที่ฮาวายใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่า I am volunteer at an aquarium. I am a volunteer นะคะ ก็คืออาสาสมัครลูก คำว่า volunteer เวลาที่อยู่ในห้องเรียน เวลาที่เราเรียนกันที่โรงเรียนใช่ไหมครูเฟิร์นชอบบอกว่า I want one volunteer นั่นแหละก็คืออาสาสมัครหรือว่าใครที่เต็มใจที่อยากจะออกมาทำกิจกรรมหรืออยากจะออกมาช่วยเนี่ยคำนี้ค่ะก็คือ volunteer นี่แหละอาสาสมัครนะคะ อาสาสมัครใช่ป่ะถือว่าเป็นคน เพราะฉะนั้นจัดเป็นคำนามนะคะ จัดเป็นคำนามเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นอาสาสมัครแล้วอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ไหนคะ อควาเรียม อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะคำว่าอควาเรียมตัวนี้แปลว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอเคนะคะเขาเป็นอาสาสมัครอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ I like to watch the dolphins. They spin and flip in the air นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบดูอะไรคะ watch แปลว่าดูค่ะ watch แปลว่าดู watch แปลว่าดูดูโลมาใช่ไหมคะ ดูโลมา ชอบดูโลมา เพราะอะไรถึงชอบดู แล้วเขาก็อธิบายว่า they spin and flip in the air. Spin ในที่นี้ spin ในที่นี้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะให้เรานึกถึงเครื่องซักผ้า ครูไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นถังปั่นอัตโนมัติอะค่ะ ถังเดียวอะมันจะมีคำนี้หรือเปล่านะไม่ชัวร์นะ เพราะว่าอย่างของบ้านครูเฟิร์นจะใช้เป็น2ถังใช่ปะแล้วมันก็จะมีคำว่า spin แล้วก็ wash อะไรอย่างเงี้ย spin เนี่ยมันจะแปลว่าปั่นลูก ปั่นหรือหมุนนะคะ หนูนึกภาพตามนะปั่นหรือหมุนแบบเนี้ยปั่นผ้าเราอะนะคะครูเฟิร์นเขียนตรงนี้แล้วกัน ปั่นหมุนนะคะ and flip พอเมื่อกี้ครูเฟิร์นบอกว่า spin ให้นึกถึงเครื่องซักผ้าใช่ปะทีนี้ flip บ้าง flip ครูเฟิร์นจะเจอคำนี้บ่อยเวลาที่จะแต่งรูป <laughs> ใครชอบแต่งรูปนะคะ สังเกตคำพวกนี้ flip เนี่ยตัวอย่างเช่น หนังสือสมมุติว่านี่คือรูปภาพหนึ่งใช่ปะคะ แล้วถ้าเราจะ flip การ flip มันคือการพลิก พลิกที่ไม่ได้แปลว่าแบบของกินนะลูกไม่ได้แปลว่าพลิกนะพลิกที่แบบอย่างเงี้ยพลิกจากด้านบนให้มาอยู่ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าพลิกใช่ปะพลิกจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายบนมาล่างล่างมาบนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าการพลิกคือคำว่า flip คำนี้เลย ใช้ลอลิงเนาะ พลิกหรือหงายก็ได้อะ โอเคนะคะพลิกหรือหงายนะคะในไหนเนี่ย flip in the air ก็คือกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่เขามันกระโดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Each one has its own whistle sound คืออะไรคะบางตัวเนี่ยก็จะมีเสียงอะไรคะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงหวีดเสียงนกหวีดของมันเองแต่ละตัวก็จะเป็นมีเสียงของมันนะเนาะเป็นเสียง เขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะของมันนะคะ whistle sound sound แปลว่าเสียงนะคะ สอเอียงงอเสียง อ่ะ I want to teach people about these beautiful creatures. I want ฉันต้องการใช่เปล่า to teach teach แปลว่าสอนค่ะ teach ตัวนี้แปลว่าสอน เด็กๆค่ะอยากจดคำแปลจดได้นะ teach แปลว่าสอนนะคะ ฉันต้องการที่จะสอนให้ทุกๆคน people คือผู้คนใช่ปะ people แปลว่าผู้คนหรือว่าประชาชนนะคะ สอนเกี่ยวกับ these beautiful creatures creature ตัวนี้ นะคะ ให้เรานึกถึง animal ให้เรานึกถึง human ก็คือแปลว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ สิ่ง มี ชีวิต ครูเฟิร์นต้องทำหน้าที่ ย้ายตัวเองมาก่อน สิ่งมีชีวิตนะคะ synonym คำเหมือนของมันก็พวก animal พวก human being อะไรพวกนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแหละ มันคือ synonym นะคะ beautiful แปลว่าอะไร beautiful แปลว่าสวยใช่ไหมคะ เป็น adjective ใช่ไหม beautiful แปลว่าสวย เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า beautiful เนี่ยมันมาขยายคำว่า creature ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำไมคะ สวยงามใช่เปล่าฉันต้องการที่จะสอนให้ทุกคนเนี่ย รู้หรือว่าเห็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สวยงามพวกนี้นะคะ ก็คือพวกเจ้าวาฬเจ้าโลมาต่างๆเนาะ ดูต่อ ครูเฟิร์นก็ย้ายตัวเองมาอีก ใช้วิชาย้ายตัวเองไวมาก ข้างต่อมานะคะ my sister คนนี้บ้าง คนนี้น่าจะชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะ คนนี้บ้างค่ะ My sister Terry is a volunteer at the aquarium too นะคะ พี่สาวของฉันใช่ไหม Terry ชื่อ Terry เนี่ย ก็เป็นอาสาสมัครที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหมือนกันนะคะ She wants to be a photographer เห็นปะเธอเนี่ย พี่สาวคนนี้เนี่ยนะ เธอต้องการที่จะเป็นอะไรคะ photographer photograph จากที่เราฟังเพลงเมื่อกี้มา photograph แปลว่าถ่ายรูป ใช่ปะเติม er เข้าไป เป็นคน เป็น person เข้ามานะคะ ก็หมายถึงคนที่ถ่ายรูป อาชีพนี้ก็คือช่างถ่ายรูปหรือช่างถ่ายภาพนั่นแหละนะคะ She want to be a photographer นะ แล้วเขาก็บอกว่า she wants to take photos of the white whales ก็คือเขาเนี่ย เธอคนนี้เนี่ย ต้องการที่จะทำไมคะ take photo ถ่ายภาพนะคะ take photo ตรงนี้ ถ่ายภาพนะ ถ่ายภาพใคร ถ่ายภาพปลาอ่ะ ถ่ายภาพวาฬ วาฬสีขาวนะคะ They swim from Canada to Hawaii in winter. พวกมัน they ในที่นี้นะลูก they ในที่นี้เนี่ยนะคะ แปลว่าพวกมันใช่ปะถ้าหมายถึงสัตว์ เขาก็แทนใคร แทน white whale พวกนี้นะคะ แทนพวกวาฬพวกนี้นะ ว่ามันเนี่ยว่ายน้ำจากแคนาดาเนี่ยไปฮาวายเลยนะ ในช่วงไหน winter ฤดูอะไรลูก ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวนั่นเองนะอ่ะสรุปง่ายๆ สรุปง่ายๆ สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ใช่เปล่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งชื่อแอนนา คนหนึ่งชื่อเทอริใช่ไหมคะ เขาอาศัยอยู่ที่ฮาวาย เป็นอาสาสมัครทั้งคู่นะคะ ซึ่งแอนนาเนี่ยก็ชอบทำไมคะ ชอบดูโลมา เวลาที่มันแบบพลิกตัวหมุนตัวกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะสอนทุกคนเนี่ยให้เห็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สวยงามพวกนี้ ตัดภาพมาที่เทอรี่ เทอรี่เป็นอาสาสมัคร แต่ชอบถ่ายรูป เทอรี่เนี่ยพอชอบถ่ายรูปปุ๊บก็อยากจะเป็นช่างถ่ายภาพ ถ่ายรูปวาฬสีขาวใช่ไหมเออ แล้วก็ทำไมอีก แล้วก็บอกว่าพวกวาฬสีขาวเนี่ยมันก็จะว่ายน้ำจากแคนาดาไปฮาวายในช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะอ่ะ new word บ้าง new word ด้านล่างค่ะ คือคำว่า volunteer นะคะ aquarium แล้วก็ creatures นะคะ อีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการทบทวน ครูจะเขียน part of speech เอาไว้ตรงนี้นะคะ part of speech เอาไว้ตรงนี้ก็คือ Volunteer เป็นคำนามตัว N นะคะ Aquarium เป็นสถานที่ก็จัดเป็นคำนาม Creature ก็จัดเป็นคำนามแปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ Volunteer แปลว่าอาสาสมัคร Aquarium แปลว่า พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ มันอาจจะแหลกนิดนึงนะลูกเวลาที่หน้าจอมันแสดงผลนะคะ เสียงครูเฟิร์นอาจจะไปไวกว่าตัวหนังสือที่หนูเห็นนะ creature คือสิ่งมีชีวิตนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ระบุนะลูกว่าสิ่งมีชีวิตน่ะคืออะไรเนาะก็ภาพรวมไปว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะโอเค แล้วเด็กๆมาดูข้อ D dog ค่ะ D dog ด้านล่างนี้ เด็กๆหนูดูตามในหนังสือก็ได้นะคะ เพราะว่าหน้าจอมันอาจจะถ่ายให้ไม่เต็มเนาะ แสดงผลให้ไม่เต็ม ดูเขาบอกว่า choose the correct answer หลังจากที่เราเนี่ยฟังแล้วเราก็อ่านข้อมูลตรงข้อมูลของแอนนาก็เทอรี่มาแล้วนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามซิข้อ 1 2 และ 3 เนาะ ข้อ 1 ค่ะ ดูข้อ 1 เขาถามว่า where are Anna and Terry นะคะ where are Anna and Terry นะคะ where ขึ้นต้นด้วย WH question ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น WH เวลาตอบต้องเป็นการตอบแบบให้ข้อมูลนะคะ ไม่ได้เป็นการตอบแบบ yes หรือ no ถูกต้องไหมนะคะอ่ะแล้ว where are Anna and Terry เนี่ย ก็แปลว่า Anna กับ Terry อยู่ที่ไหนคะเนี่ยสองคนนี้อยู่ที่ไหนคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ A at the aquarium คือที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือ at the beach คะ หรือ at the beach ตอบอันไหนเอ่ย ตอบข้อ A N นะคะ at the aquarium เนาะ เพราะว่าเขาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ คนนึงก็ไปดูปลามันพลิกตัวหงายตัวอีกคนนึงก็ไปถ่ายรูปนะคะ number two ข้อ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ข้อ 2 เขาบอกให้เราทำอะไรเนี่ย อ่ะ ข้อ 2 โจทย์บอกว่าอะไรคะ What do dolphins do? โลมาทำอะไร โลมาทำอะไร โลมาทำอะไรคะเด็กๆ เมื่อกี้ครูเฟิร์นที่เราแปลช่วยกันแปลไป มันทำอะไรที่แอนนาเขาชอบไปดู ข้อ A spin and whistle ข้อ B run and call ค่ะ หมุนตัวกับมีเสียงหวีดร้องเสียงนกหวีด หรือวิ่งแล้วก็โทรค่ะ วิ่งแล้วก็โทร ตอบข้อ A อะไรคะ A N นั่นเองนะคะ ข้อ 3 number 3 ข้อสุดท้ายค่ะ What does Terry want to be? What does Terry want to be? Terry อยากจะเป็นอะไรคะเนี่ย ข้อ A a teacher ข้อ B a photographer ค่ะ อยากจะเป็นอะไร ข้อ 3 นะ Terry อยากจะเป็นอะไรคะเด็กๆ อยากจะเป็นช่างถ่ายภาพ ภาษาอังกฤษคือ a photographer นะคะ เพราะว่าข้อ A a teacher นั่งอยู่นี่แล้วจ้ะ นั่งอยู่นี่แล้วคือคุณครูใช่ไหมนะคะ แต่เทอรี่ไม่ได้อยากเป็นครู เทอรี่อยากเป็นช่างถ่ายภาพ เพราะว่าเทอรี่เนี่ยชอบ take a photo นะ take a photo เนาะ ง่ายไหมคะ ง่ายฝึกฟัง ฝึกฟังนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียง phonics ด้วยนะคะ และกิจกรรมที่จะให้ทำนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าก็มีด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับเสียง phonics เหมือนเคยนะคะ อาจจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนไปติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ Goodbye have a nice day.